แอลกอฮอล์
เพราะว่ามันระเหยเร็วมันเลยเย็นไงครับมันดูดความร้อนจากผิวหนังเราไปงั้นตัวที่ระเหยง่ายจุดเดือดจะต้อง
ต่ำ
ต่ำตอบข้อ B boy ถูกไหมครับตอบข้อสองนี่มันก็จะเชื่อมโยงกับข้อต่อไปเลยกับสิ่งที่พี่พูดไปข้อต่อไปถามว่าข้อใดคายพลังงานอ่ะมาดูกัน ข้อไหน
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่งเขาบอก ทาแอลกอฮอล์ที่ผิวหนังแล้วรู้สึกเย็นก็แปลว่าแอลกอฮอล์มาระเหยระเหยเป็นการ มันเย็นแปลว่ามันดูดหรือมันคาย
คาย
คาย เฮ้ย ไม่ใช่สิ เย็นเนี่ยก็แปลว่าแอลกอฮอล์ที่ผิวหนังเราเนี่ยเปลี่ยนจาก liquid กลายไปเป็นไอถูกไหมครับ ก็ต้องดูดสิครับ liquid เป็นไอเพราะว่ามันแยกออกจากกันไงจากเหลวกลายเป็นแก๊สเนี่ย ถูกไหมครับเทไนโตรเจนเหลวลงบนพื้นแล้วเกิดควันเกิดควันคือการที่ไนโตรเจนเหลวมันทำไมครับ
ถูก
มันเดือดถูกไหมครับ เนอะมันก็น่าจะเป็นดูดถูกไหมข้อไหนครับตกลง เกิดหยดน้ำเกาะกระจกด้านนอกเครื่องเปิดเครื่องเครื่องห้องแอร์ อันนี้เกิดเกิดหยดน้ำคือการ ห้องแอร์มันเย็นอ่ะ แล้วไอ้น้ำในอากาศมันมาควบแน่นเกาะที่ผิวเย็นๆมันคือการ ควบแน่นคือการดูดหรือคาย ควบแน่นคืออะไรครับเนี่ยคือควบแน่น เธอเธออย่าเธออย่าจำคำนะว่าดูดคายคือควบแน่นหรือเดือดหรือระเหย ให้เธอเขียนแผนภาพว่าควบแน่นคือจากสถานะอะไรไปอะไร
ควบแน่นของ
จากอะไรไป แก๊สไปเป็น
ของแข็ง
เป็นของเหลวครับของแข็งถ้าแก๊สเป็นของแข็งเรียกว่า deposition เนี่ยอย่างเงี้ยมันรวมหรือมันสลาย
รวม
เพราะว่าก๊าซมันเบาบางมันกระจายของเหลวมันรวมตัวกันแล้วถูกไหม เพราะว่ารวมตัวเป็นการสร้างดูดสลายคายสร้างเธอจำนี้ป่ะหรือเธอจำสร้างคายสลายดูดป่ะ
ไม่ได้
ให้จำงี้ครับ จำงี้ครับดูดเพื่อ เพื่อสลายคำว่าสลายในท้องคือห่างถูกไหมครับห่างออก แล้วก็คายเพื่อ สร้างสร้างการคือรวม หรือเข้าหา คำว่าเข้าหาของพี่ก็คืออนุภาคเข้าใกล้กันถูกไหม สลายหรือห่างออกคืออนุภาคออกห่างออกจากกันให้จำว่าดูดสลายคายสร้างเห็นไหม ดูดเพื่อสลายคายเพื่อสร้างอย่างเงี้ย liquid เป็นแก๊สคือการ สลายต้องเป็นดูดก๊าซเป็น liquid คือการ รวมตัวถูกไหมต้องเป็นการคายงั้นก็ตอบข้อสี่งั้นจำวลีนี้ไปนะครับ สร้างกับสลายเนี่ยคือการสร้างคือรวมเข้าเข้าหากันนะ สลายคือการแตกออกจากกันห่างออกจากกัน อ่าข้อนี้ทำเอง เอาสารสี่อย่าง A B C D ที่อุณหภูมิหกสิบองศามาผสมกันแล้วลดอุณหภูมิลง เพราะถามว่าสถานะเปลี่ยนครั้งแรกที่ตัวไหนครับ เปลี่ยนอย่างไร เธอต้องเอาอุณหภูมิไปใส่ในตารางถูกไหมอุณหภูมิที่เธอต้องใส่ในตารางมีกี่อุณหภูมิครับ ข้อนี้ไม่เหมือนข้อที่ผ่านมา ข้อที่ผ่านมาอุณหภูมิเดียวไปใส่ แต่ข้อนี้คือหกสิบแล้วก็ลดลงถึงอุณหภูมิห้อง แปลว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ครับ อุณหภูมิห้อง เธอต้องเอาหกสิบไปใส่ครั้งหนึ่งก่อน แล้วก็เอายี่สิบห้าไปใส่อีกครั้งหนึ่งแล้วดูว่าอันไหนมีการเปลี่ยนสถานะบ้าง ทำสองครั้งนะครับ ครั้งแรกเอาหกสิบไปใส่จะได้อย่างนี้ถูกไหมใช่ไหมครับหกสิบไปใส่จะได้อย่างนี้ถูกไหม แล้วพอเอายี่สิบห้าไปใส่จะอยู่ตรงไหนครับยี่สิบห้าสรุปแล้วเนี่ย เห็นไหมว่าตัว A กับตัว D อ่ะหกสิบกับยี่สิบห้าอยู่ติดกันเห็นไหมครับ แปลว่าไม่มีการเปลี่ยนสถานะ แต่ B boy กับ C cat เนี่ย มีการเปลี่ยนสถานะโดย B เปลี่ยนตรง B เปลี่ยนตรงไหนครับ B เปลี่ยนสถานะที่
สอง
เปลี่ยนที่สามห้า แล้ว C เปลี่ยนตรงสามเอ็ดใครเปลี่ยนก่อน
สี่แสน
ต้น เปลี่ยนตรงสามห้ากับเปลี่ยนตรงสามเอ็ดใครเปลี่ยนก่อน ตอบทำไม C ถึงเปลี่ยนก่อนครับ เพราะทำไมถึงคิดว่า C เปลี่ยนก่อน เธอดูโจทย์ดีๆอุณหภูมิหกสิบแล้วค่อยๆลดอุณหภูมิลง เธอลองค่อยๆลดลงดิ นับย้อนหลังมาหกสิบ ห้าเก้า ห้าแปด ห้าเจ็ด นับไปเรื่อยๆ เจอสามห้าก่อนสามเอ็ดใช่ไหมครับ เขาลดลงเขาไม่ได้เพิ่มขึ้นนะ งั้นต้องตอบข้อ B ถูกไหมครับ ทีนี้ B เปลี่ยนยังไงครับ เปลี่ยนตรงสามห้าเปลี่ยนยังไงครับ ผ่านจุดอะไรครับ
ค่ะ
สามห้านี่จุดอะไรครับ เอ็ม พี เนี่ย ย่อมาจาก เอ็ม พี ย่อมาจากอะไรครับ
พีเจ
เอ็ม พี ย่อมาจากอะไรครับ
ลงแล้ว
melting point จุดหลอมเหลวคือการหลอมเหลวเนี่ยมันใช้คำว่าอะไร คือมันขาลงอ่ะ มันไม่ได้หลอมเหลวเราเรียกว่าอะไรครับ เธอยังไม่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 แม่นชื่อเลยนะ อ้าว อย่างนี้ดูอย่างนี้ แก๊สไม่เอาดิ เอา solid ไปเป็น liquid เนี่ยครับ liquid เป็นแก๊สเนี่ย อันนี้เรียกอะไรครับ solid เป็น liquid เรียกอะไรเร็วตอบ
โซลิด
solid เป็น liquid ของแข็งเป็นของเหลวเรียก
ของเหลว
ชื่อไม่แม่นอย่างนี้ก็จบแล้วไม่มีไม่ใช่ละลายละลายคือการที่ไปละลายน้ำละลายในของเหลว
ละลาย
solid เป็น liquid เรียกว่าหลอมเหลวหรือภาษาอังกฤษใช้ว่า melt แล้ว liquid เป็นแก๊สเรียกว่าอะไรครับ เรียกว่าอะไรครับ
ระเหิด
เดือดสิครับเดือดระเหยหรือเดือดภาษาอังกฤษคำว่าอะไรครับ boil boiling point ไง บี พี กับ เอ็ม พี ทีนี้กระบวนการย้อนกลับครับก๊าซเป็น liquid เรียกว่าอะไรครับ เรียกว่าอะไรครับ
ระเหย
เรียกว่าควบแน่น แล้ว liquid กลายเป็น solid เรียกว่า เยือกแข็ง เห็นไหม ไม่มีระหงระเหิดเลยตรงนี้ จะระเหิดก็ต่อเมื่อดูอย่างนี้ดูดีๆดูดีๆ solid ไปเป็นแก๊สเนี่ยเราเรียกว่าระเหิด แล้วแก๊สย้อนกลับมาเป็น solid เราเรียกว่า deposition deposition นะครับ เข้าใจยัง ฉะนั้นเนี่ย B เนี่ยหกสิบมายี่สิบห้าผ่านตรง เอ็ม พี เรียกว่าอะไรครับ เรียกว่าอะไรครับ จุด จุด เอ็ม พี เนี่ยคือจุดหลอมเหลวถูกไหม แต่มันมีคำว่าหลอมเหลวไหมล่ะ หลอมเหลวใช้กับ
ฟอง
หลอมหลอมเหลวใช้กับอะไรครับ ใช้กับดูดหรือคาย หลอมเหลวนี่ดูดหรือคาย
คาย
หลอมเหลวคือจากไหนไปไหน
ออก
อย่าจำ ไม่ใช่เรื่องต้องจำครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องเข้าใจ จำเดี๋ยวก็จำผิด เข้าใจมันจะไม่ผิด หลอมเหลวคือ verb ของหลอมเหลวเนี่ยคือการที่เปลี่ยนจาก คำว่าหลอมเธอนึกภาพดิ เธออยากจำเป็นตัวอักษรเธอนึกเป็นภาพขึ้นมาหลอมเหลวคือการที่ของเหลว ของเหลวคือผลลัพธ์ถูกไหมแล้วเริ่มต้นมาจากของแข็งแล้วหลอมเป็นของเหลว
ของแข็ง
ห่างออกหรือ
เหลว
มันเป็นการดูดหรือเป็นการคาย เธอต้องเข้าหลักอะไรอีกครับ ที่ว่าที่เพื่อนพูดเมื่อกี้ ดูดอะไรครับ
ดูดสร้าง ดูดเพื่อ
ดูดเพื่อสลายคายเพื่อมันจะคล้องจอง ดูดเพื่อสลายคายเพื่อสร้าง สลายคือห่างออก สร้างคือการรวมเข้าหากัน ของ solid เป็นของเหลวเนี่ย คือเธอดูนึกภาพดิ ของแข็งกับของเหลวอันไหนมันแน่นกว่ากัน
ของแข็ง
แล้วของแข็งไปของเหลวเนี่ยมันห่างออกหรือมันเข้าหา
ห่างออก
แปลว่าดูดหรือคาย
หาย
ท่องใหม่
ดูดเพื่อสร้าง
ดูดเพื่อ
คายสลายเพื่อสร้าง
เอาใหม่ ท่องใหม่ เปิดดู จดเองแท้ๆนะครับ แค่สี่พยางค์เท่านั้นเอง
ดูดเพื่อสลายคายเพื่อสร้าง
แล้วตกลง solid ไปเป็น liquid เนี่ย มันคือดูดหรือเป็นคาย
ดูด ดูด
อืม เป็นการดูด การดูดเราเรียกว่าการหลอม พูดง่ายคือจาก ถ้าเกิดเธอเขียน solid liquid gas เขียนเป็นจากซ้ายไปขวา ไปทางขวาจะเป็นการ
ดูด
ไปทางซ้ายจะเป็นการคาย ไปทางขวาดูดทางซ้ายจะคาย ถ้าเธอถ้าเธอเขียนเรียงอย่างนี้นะ พี่ถามว่ากระบวนการจาก solid ไปเป็น liquid เนี่ย ถ้าเป็นเส้นที่จากซ้ายไปขวาคือ solid เป็น liquid เนี่ยเราเรียกว่า หลอม
ออมเล็ต
แต่ถ้าจาก liquid ย้อนกลับมาเป็น solid เราจะไม่ใช้ verb ว่าหลอมเหลวแล้ว เพราะว่ามันเปลี่ยนจาก liquid เป็น solid มันย้อนกลับอะแต่กระบวนการกระบวนการนี้คือกระบวนการเดิมเลย แต่มันแค่เปลี่ยนทิศทางย้อนกลับเท่านั้นเอง นะ การย้อนกลับเราเรียกว่าเยือกแข็งหรือแข็งตัว แต่ไปข้างหน้าเราเรียกว่าหลอมเหลว กลับกันครับ เหมือนกันเลยทำไมเป็นการ liquid เป็นแก๊สเรียกว่าการเดือด แต่พอแก๊สเป็น liquid เราเรียกว่าการควบแน่น ทั้งที่มันก็คือจุดอุณหภูมิเดียวกันนั่นเอง แต่มันมีทิศทางการเรียกไงครับ พอเข้าใจไหมเอ่ย ฉะนั้นอย่าจำเป็นคำพูดนะครับ จำเป็นภาพ เป็นจินตนาการขึ้นมา งั้นข้อหนึ่งตอบว่า B ต้องทำไมครับ B ควบแน่นหรือ B แข็งตัว
ควบแน่น
ควบแน่นมันจุดตรงไหนครับ ควบแน่นใช้กับจุดไหน จุดตรงนี้คือควบแน่นจุดไหนครับ liquid เป็นแก๊สเรียกว่าจุดอะไร จุดเดือดอยู่ตรงไหน ช่องนี้ แล้ว B อ่ะหกสิบมาเป็นยี่สิบห้าเนี่ยมันผ่านอะไรครับ
แข็ง
ผ่านจุดเยือกแข็งมันก็น่าจะเป็นการ
การควบเอ้ยการแข็งตัว
การแข็งตัวครับตอบข้อสามนะครับ โอเคนะ เรื่องนี้ไม่ยากครับ เพราะมันเป็นเรื่องที่เห็นได้ชัดเจนนะ ไม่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 เหมือนกับ มันชัดเจนกับมันเองในตัวเองนะ เรามาดูข้อนี้ การระเหยครับ ข้อห้า คำถามข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับการระเหย
ข้อสี่
ความดันไอของเหลวมีค่าคงที่ที่อุณหภูมิหนึ่งและจะเปลี่ยนเมื่ออุณหภูมิเปลี่ยน ข้อนี้ถูกไหมครับ ถูกนะ นั่นแปลว่าข้อหนึ่ง สอง สามผิดตรงไหนบ้างครับ ขนาดของเหลวระเหยพลังงานจลน์เฉลี่ยของของเหลวในภาชนะมีค่า
ล่าง
ต่ำลงเพราะว่าอะไรครับ